สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดแบ่งนะครับในส่วนของ นกเขาใหญ่นะครับ สายดินมาเลนะครับ ชุดนี้นะครับกินอาหารเป็นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้เป็นแล้วนะครับ คู่นี้นะครับ ส่วนตัวนี้นี่ กำลังผัดขนโตนะครับ เปลี่ยนสร้อยคอใหม่นะครับ ตัวนี้มีขันมีคูแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายหลิวตันนะครับ เป็นชุดปอกขาสีม่วงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เริ่มมีเสียงโยนนะครับ แล้วก็มีขู่แล้วนะครับ เสียงโยนนี่ยังไม่ได้ยินกุกนะครับ ตัวนี้ลุ้นหลิวตันได้ครับ ตัวนี้ชุดปอกขาสีม่วง นัมเบอร์ขานะครับอยู่ที่079นะครับ น่าจะเป็นเบอร์079ครับตัวนี้ ขยับหน่อยลูกเร็ว ดูขาหน่อยเร็ว นี่ครับนกเชื่องๆนะครับ ผมป้อนอาหารตั้งแต่เล็กๆเลย นะครับ นี่ครับ เป็นชุดบักคำศรบ้านนานะครับ079นะครับ ตัวนี้รุ่นหลิวตันได้ครับ นกตัวนี้นะครับสวยๆน่ารักน่ารักเชื่องๆนะครับ นกไม่ดิ้นนะครับนี่ครับ กำลังโตครับชุดนี้มีเสียงขันเสียงคูแล้วครับ นะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปนะครับ หรืออยากได้ทั้งกรงนะครับ ทั้งกรงนี้ก็เลยก็ได้นะครับกรง2ใบ3ใบนี่คือกรงหลุดจองนะครับ ก็เลยเอามาใส่นกรีวิวให้ดูก่อนนะครับนี่ครับ กรงนกเขาใหญ่นะครับ จะใส่ไปเลี้ยงก็ได้ ใส่ต่อก็ได้นะครับ ผมพาไปต่อด้วยนะครับของผมนะครับ ง่ายๆไม่ต้องเปลี่ยนกรงครับหิ้วเข้าป่าเลยถ้าเป็นชุดอย่างนี้นะครับ นี่ครับนกสวยครับสมบูรณ์นะครับ อีกคู่นะครับ พามาชมสายหลิวเหมือนกันนะครับ ชุดปอกขาสีม่วงนะครับ ตัวนี้ออกมาเป็นคู่นะครับ เป็นนกคู่เกิดนะครับ กินอาหารเป็นแล้วนะครับเนี่ยแต่ยังติดมืออยู่นะครับ นกคู่นี้นะครับ เชื่องมากๆนะครับ ตัวบนนี้เป็นตัวพี่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่สวยยาวนะครับ ตัวนี้ตัวน้องนะครับกำลังดื้อครับนกชุดนี้ครับนี่ครับ ติดเจ้าของมากเลยนกพวกนี้นะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงมันตั้งแต่เล็ก ๆนะครับ สายดินมาเลยครับ คู่นี้นะครับ เปิดอยู่ที่คู่ละ 2,500 ไม่รวมส่งนะครับ 2,500 ไม่รวมนะครับ สายริวนะครับ สีม่วง นะครับ ตัวนี้ก็ผมเปิดอยู่ที่ 2,000 ไม่รวมส่งนะครับ ดูตะเกียบแล้วตะเกียบชิดนะครับ มีเสียงขันเสียงขู่แล้วนะครับ อีกตัวนะครับ พามาชมสาย หน้าด่างนะครับ สายพะเนียดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ด่างสวยนะครับ สายนี้ชุดปอกขาสีชมพู นะครับ ดัมเบอร์032นะครับ ตัวนี้ดัมเบอร์032นะ นี่ครับ032เป็นนกหัวด่างนะครับ คางด่างหัวด่าง ครับสวยครับนกตัวนี้ นี่ครับให้ชมกันชัดๆครับนี่ครับ ด่างสวย นะครับนี่ครับ ปีกด่างนะครับเล็บด่างด้วยนะครับเล็บออกขาวๆนะครับพวกนี้ หางด่างนะครับปีกด่าง หางด่างนะครับตัวนี้สายพเนียดนะครับ ตะเกียบชิดครับตัวนี้มันจะเป็นตัวผู้นะครับ สายพเนียดนะครับผมเปิดแบ่งอยู่ที่ตัวละ 1,500 นะครับตัวนี้ 1,500 ไม่รวมส่งนะครับ นกเชื่องๆนะครับน่ารักน่ารักครับ นี่ครับปีกด่างสวยหางก็ด่างครับกำลังถ่ายขนนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่านกกำลังถ่ายขนโต นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ฝากอาจารย์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ